เวลาที่ไปเป็นวิทยากรรับเชิญในหลักสูตร Skill Matrix ให้กับหลาย ๆ องค์กรที่เขาทำ Skill Matrix อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมมักจะถามทีม HR นะครับ หรือว่าทีมผู้จัดว่า องค์กรเนี่ยทำ Skill Matrix แล้วได้เอารายการ Skill Matrix เนี่ยไปทำ2อย่างไหม อย่างแรกเลยก็คือเอาไประบุไว้ใน JD เพื่อให้รายการทักษะตาม Skill Matrix นะครับไประบุอยู่ใน JD มันก็คือทักษะที่ต้องใช้ในการทำงานตามตำแหน่งจริงไหมฮะ กับอีกอันนึงเนี่ย คือเอา รายการทักษะต่างๆ ที่ระบุมาจาก Skill Matrix เนี่ยระบุได้ตาม Skill Matrix เนี่ย เอาไปใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงานหรือไม่ เอาไปประเมินผลงานหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจการนำเอา Skill Matrix ไปใช้งานในองค์กร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะได้ยินโดยมากแล้วนะ มักจะ ได้ยินเป็นคำตอบจากองค์กรก็คือ ทักษะที่ใช้ใน Skill Matrix เนี่ย มันเป็นทักษะที่ทางหน้างานเขาทำ ทางหน่วยงานเขาทำทาง Production เขาทำทาง Engineering เขาทำ ทางพูดง่ายๆคือทางสายงานโรงงานเขาทำนะครับ แต่ไอตัวทักษะที่ใช้ในแบบประเมินผลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ องค์กรกำหนดนะครับ บ้างก็กำหนดมาจากบริษัทแม่ บ้างก็กำหนดมาจาก ผู้บริหารโดยตรงเลย ซึ่งมุ่งเน้นที่จะวัด พฤติกรรมการปฏิบัติตามค่านิยมตามวัฒนธรรมองค์กรอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องกว้างๆเนื่องจาก HR กำหนดมาแบบนั้นก็เลยทำให้ไม่ได้เอา Skill Matrix ไปใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงาน ผมว่าเป็นสิ่งที่น่าจะแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทักษะตาม Skill Matrix เนี่ย คือทักษะที่ใช้ในการทำงานตามตำแหน่งจริงไหม อันนี้ไม่ปฏิเสธเลยว่าทักษะเนี่ย ตาม Skill Matrix นะ มันกำหนดมาได้ 2 แนว แนวแรกคือกำหนดจากตัว JD ตามหน้าที่งานตาม JD นี่แหละ กับอีกอันนึงก็คือกำหนดจาก Work Instruction กำหนดจาก Procedure นะครับ Procedure Work Instruction เป็นแบบนี้ ก็กำหนดรายการทักษะมาแบบนี้ แต่ ไม่ว่าจะกำหนดมาแบบใดก็ตาม จาก Work Instruction ก็ตาม หรือจากตัว JD ก็ตามนะครับ มันก็ต้องเอารายการทักษะที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยไประบุไว้ตามตำแหน่งจริงไหม เพราะตามตำแหน่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ว่า ในตำแหน่งงานหนึ่งๆต้องใช้ทักษะอะไรในการทำงานด้วยนะครับจริงไหมฮะ เพียงแต่ที่มาที่ไปมันอาจจะมาจากการวิเคราะห์ตามหน้าที่งานตามกิจกรรมงานตาม JD เลย นั่นก็คือวิธีที่ควรจะต้องเป็นจริงไหม กับการวิเคราะห์จาก Work Instruction จาก Procedure จากคู่มือจากขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยก็สุดแท้แต่จะเป็นแบบไหน แต่ยังไงมันก็ต้องเอาไประบุไว้ใน JD เพราะมันคือทักษะที่ต้องการตามตำแหน่งและ JD คือเอกสาร ที่ต้องใช้อ้างอิงว่ามันมีหน้าที่งานอะไรการปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็ ทักษะความสามารถที่ต้องใช้ตามตำแหน่งมีอะไรบ้างจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่า ทักษะ จะต้องเอาไปใช้ในการประเมินผลด้วยไหมนะครับ ผมคิดว่ามันควรจะต้องเอาไปประเมินจริงไหม ไอการประเมินที่เรา กำหนดหัวข้อตามวัฒนธรรมองค์กรตามค่านิยมองค์กรนะครับ หรือแม้แต่ตาม core competency หากองค์กรท่านใช้ระบบ competency ก็ตามเนี่ย มันไม่แปลกครับ มันไม่ปัญหาเลยครับ แต่นี่คือ การวัด วัฒนธรรมองค์กร ว่าพนักงานปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน ค่านิยมองค์กรว่าพนักงานคนนั้นปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน หรือ core competency เนี่ยพนักงานคนนั้นปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนจริงไหม มันเป็นการวัดเรื่องกว้างๆ แต่การวัดทักษะ ตามตำแหน่งงานเนี่ยมันคือการวัดเรื่องแคบๆ ที่มันเจาะจงลงไปตามตำแหน่งงาน เพราะเขาต้องใช้ทักษะนี้ในการปฏิบัติงาน แต่การใช้ core competency การใช้ core value การใช้วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติงาน แต่ไม่ใช่ตามหน้างาน ตามกิจกรรมงานที่เขารับผิดชอบ โอเคไหมครับ มันอาจจะใช้ในเรื่องของเรื่องกว้างๆ เช่น การที่จะต้องแก้ไขปัญหา การจะต้องทำงานร่วมกัน การจะต้อง มันก็จะเป็นเรื่องที่แยกต่างหากจากทักษะ ที่ต้องใช้ตามหน้าที่งาน ตามตัวงานที่ต้องทำเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราประเมิน ทักษะแบบ Skill Matrix ในการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีด้วยก็จะเป็นการดีเนาะ มันก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง นะครับ มุมที่เป็นความสามารถในการทำงานตามตำแหน่งของเขาจริงๆนะครับ มันก็จะโอเคมากเลย เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเกิดสมมติว่า เราจะประเมินผลงานเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็ควรจะต้องมีการประเมิน ผลลัพธ์ที่ดูจาก KPI จริงไหม นั่นส่วนหนึ่ง การประเมินดูว่าเขาเป็นคนที่มีคุณลักษณะตามค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรด้วยก็ส่วนหนึ่งจริงไหม แล้วก็ดูด้วยว่าเขามีทักษะตามหน้าที่งานตามความรับผิดชอบของเขามากน้อยแค่ไหนนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง อย่างน้อยก็ต้องมี 3 ส่วนจริงไหม ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ ถ้าถามว่า ทักษะตาม Skill Matrix เนี่ย ควรจะต้องเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินผลงานนะครับประจำปีหรือตามรอบประเมินที่องค์กรกำหนดไว้หรือไม่ ตอบง่ายมากเลยครับว่าจำเป็นครับจำเป็น เพราะไม่ว่าท่านจะใช้เกณฑ์ใดมันก็จะเป็นการวัด ประเมินผลตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ถ้าใช้ skill ตาม Skill Matrix ก็เป็นการดูว่าพนักงานมี skill ในระดับที่ต้องการตาม skill ที่ต้องใช้ ในตำแหน่งงานหรือไม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวใน EP นึงก็จะมาคุยให้ฟังว่า ไอ้ทักษะ ที่เราวิเคราะห์ตาม ตำแหน่งงานเนี่ย นะครับที่ออกมาเป็น Skill Matrix เนี่ยถ้าเราไม่ระบุไว้ใน JD คือมันเป็นคนละเรื่องคนละตัวกับทักษะที่ระบุไว้ใน JD เลยเนี่ย มันจะแปลกไหมแล้วทำไมหลายๆองค์กรมันเป็นเช่นนั้นนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวมาคุยกันครับ